อย่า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  อย่าอย่าพี่ว่ามาเข้าไป พี่ว่าเข้าไป เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอารู้รู้ครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีของเล่นมาฝึกสมองเด็กๆกันมันคือ <laughs> อยากเล่นแหละของเล่นที่หาให้เด็กๆหาอาหารในนี้นะคะนี่ เด็กๆจะต้องเปิดอันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็มีในนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะทำเวลาได้เร็วที่สุดเรามาเริ่มที่พี่โพกันเลยนะคะ เราจะจับเวลาแล้วพี่โพ เริ่ม เอาออกมาสิลูกเอาสีขาวอะเอาสีขาวออกมาก่อน เอาสีขาวออกมา ถึงจะได้กินอันอื่นเอาสีขาวออกมาสิ พี่โพเร็วเร็วเร็วกินเปล่า เอา นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนอย่างนี้ลูกอย่างนี้ นี่นี่นี่เห็นไหม อ้ายเป็นแล้ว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 เอาออกมาอีกสิลูกแบบเดิมอ่ะแบบเดิม โอ๊ย ฝากระเด็นลงมาแล้ว
อืม
นี่นี่นี่ โอ้เก่ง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 จังเก่งจัง เอาอีกสิลูกมันยังไม่หมดนะมันยังไม่หมด โอ้เก่งเก่ง มันมีอีกโอ้เออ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 ทำแบบนั้นแหละทำแบบนั้นแหละ ทำแบบนั้นแหละ มันมีซ่อนอยู่ไงมันมีซ่อนอยู่ไงลูกเนี่ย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 นี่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 เห็นไหม เอาหาให้ครบหาให้ครบสิลูก ใช่หาให้ครบสิหมดหมดยัง นี่ไง นี่ต้องหาให้หมดเลยไหมเนี่ย ฮะ
เราต้องเปลี่ยนเป็นให้กำหนดเวลา คนละห้านาทีดีกว่า
มันงงพี่ภูงงจัง เลยอะมีพี่พงงงจังเลยมันมันทำยังไงเนี่ยมัน
อ่าเจออีกแล้ว
มันทำยังไงเนี่ย โอ้ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะมันไม่รู้ว่ามันหามันอยู่ตรงไหนอะ มันเอาออกมายังไงอะมันมันโอ้เก่งหมดยังหมดยังหมดยังหมดเอานี่ไงนี่ไงพี่โมพี่โม นี่ไงโอ้ หมดแล้วจบ หยุด ได้เท่าไหร่คะ
ได้อยู่ที่ สี่นาทีสิบวินาที
สี่นาที อืมเก่งมากเลยครั้งแรกเก่งมากเลยล่าพร้อมหรือยัง พี่ล่าพร้อมหรือยังพี่เบฟรอก่อนพี่เบฟนั่งรอพี่เบฟรอ พี่ล่าพร้อมยัง พร้อมแล้วนะหนึ่งสองเริ่ม โอ้ยพี่ล่าเก่งมากเลย <laughs> พี่ล่าเก่งมากเลยอะลูก มาหาเจอแล้วอะหาเจอแล้วนี่ไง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  นี่ไงโอ้ โอ้ยแค่นี้มันกระจอกอะมีกระจอกจะตายทำไมพี่ล่าจะทำไม่ได้แค่เนี้ย โอ้โห เก่งเก่ง เก่งมากเลยอะลูก ไม่ต้องช่วยเลยเหรอ โอ้ยไม่ต้องมาช่วยไม่ต้องมาช่วยเลยเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวทำเองคนเดียวได้ ไหนไหน ยังไงยังไงโอ้ไม่เอาไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร พี่เบฟรอก่อนเดี๋ยวพี่เบฟก็จะได้เล่น ยังไงยังไงเจอยังเจอยังโอ้เก่งเก่งค่ะเก่งเก่ง โอ้นี่ไงนี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมามามา มา ไม่มันอันนี้กินแล้วไงนี่นี่หนูต้องเปิดตรงนี้อะลูกนี่หนูต้องเปิดตรงนี้อะลูก เห็นไหมคะ ยังไงทำยังไงต่อทำเองสิลูก ทำเองสิคะนี่หนูต้องเอาอันนี้ออกมาเอาอันนี้ออกมา เอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก อ่า โอเคเอาอันนี้ออก <laughs> เปิดฝาเก่งอะลูก โอ้ยหมดแล้วจะหมดแล้วอันไหนยังไม่ได้เปิดอีกอันนี้เปิดแล้วอันนี้อะเปิดอันนี้สิลูก เปิดอันนี้สิคะ มันก็มันยังมีอยู่ข้างใต้ลูกหนูต้องทำไง หนูต้องทำยังไงคะอ่าหนูต้องคาบออกมาสิลูกเออ ดันออกมาดันออกมาดันออกมา ดันออกมาดันออกมา นี่นี่นี่เลื่อนออกมาเลื่อนออกมาสิลูก กินไปยังอันเนี้ยกินไปยัง
หมดแล้ว
กินไปยังอันนี้ไงนี่ไงนี่ พี่ล่า นี่ไงพี่ล่า พี่ล่า เอาสีขาวออก เอาสีขาวออก หนูเอาสีขาวออกเลยลูก หนูเอาสีขาวออก เอาสีขาวออกยัง เออ นี่เอาเอาออก เอาอันนี้ออกพี่ล่า นี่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  นี่นี่เอาแล้วเลื่อนยังไง เลื่อนยังไง เลื่อนยังไงคะ นี่นี่ตรงนี้เนี่ยหนูจะเลื่อนยังไง หนูจะเลื่อนยังไง นี่นี่หนูจะเลื่อนยังไง เออ เก่ง เก่ง ข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ล่ะ นี่ข้างนี้ล่ะ เลื่อนออกมาสิคะ เลื่อนออกมาสิลูก เลื่อนยัง อันอื่นอ่ะ อันอื่นเลื่อนยัง อันเนี้ย อันนี้เลื่อนยัง เลื่อนยัง อันไหน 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 นี่ไง อันนี้ไง เออ เก่งแล้ว เลื่อนไปแล้วลูก เก่ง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  อันนี้ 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 เออ เออ เลื่อนทางนั้นละลูก ทางนั้นอ่ะ โอ้โห หยุดเวลา ได้เท่าไหร่คะ เวลาได้เท่าไหร่คะ
ได้ที่ประมาณสามนาทีครึ่ง
โอ้โห ไวมากๆเลยลูก ไวมากๆเลย เก่ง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  พี่เบมนั่งรอ นั่งรอ โอ๊ย
ปิดก่อนปิดก่อน
อย่า อย่าเพิ่ง นั่งลง
ตัวนั่งลง
ตูนั่งลง ตู
เข้าตัว
ตูครับนั่งลง
เข้าตัวนั่งลง
ตูครับนั่ง นั่ง พี่เบฟรอก่อนลูกพี่เบฟรอก่อน
เบบเบบหลบก่อนลูก
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ตัวนั่งแล้ว หนึ่ง
หนึ่ง สองเริ่ม
สองเริ่ม
อ้าว อยู่ไหน อยู่ไหน อาหารอยู่ไหน เออ มันได้กลิ่นนะ มันหอมๆนะ อาหารมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อาหารมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันต้องเอาอันนี้ออกมาหรือเปล่า ฮะ โอ้โห
โอ้โห
เก่งจังเลยครับ
เอ้าตัว
ตู
กินขนมสิลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่อะไร โอ้ เอาเด๋ออีกแล้วลูก เด๋อเหรอ เด๋อเหรอ โอ้ เก่งเก่ง โอ้ เก่ง เก่งจังเลยโอ้
สไลด์ลูก
โอ้มีไม่ต้องมาสอนหรอก
สไลด์ตัว
แค่นี้มันกระจอกไว้มี มันธรรมดาเกินไป มันธรรมดาเกินไป ตูทำได้อยู่แล้ว นี่เดี๋ยวมีปิดฝาให้
อุ๊ย อ่าอืมมีปิดฝาให้หน่อยโอ้โห
ตูทำได้อยู่แล้วโอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้มันกินไม่ได้
โอ้โหได้อ่ะ
โอ้โห เก่
มีปิดฝาอันบน
ง เก่ง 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 เอากินดิทางนี้อ่ะ ทางนี้แล้วทางนี้กินยัง ทางนี้กินไปยังคะ เออเอาออกมาสิลูกเอาออกมาเออเอาออกมาเอาออกมาครับ
ปิดฝา
เอาออกมาครับ
ปิดฝา
เอาออกมาครับเอา ลูกลูกอันนี้มันกินไปแล้วกินไปแล้วนี่ไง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 เออ ไหนไหนไหนมาที่อันนี้สิมากินอันนี้ต่อสิครับอันนี้สิครับอันนี้อันนี้เอออันนี้เอาอันนี้ออกครับครับเอาออกครับโอเก่
โอเค
งเก่งไม่ไม่ต้องอันนี้ไม่ไม่ใช่นี่ไงลูก โอ้ ตุ๊ตู ตุ๊ตู ไหน แล้วเปิดยังไงฝาแดงนะเปิดยังไงครับเปิดยังไงครับ โอเค โอเค เก่งเก่งเก่ง โอ้พี่เบฟอะไรอะลูกรอกันดีๆโอ้โหโอ้โหไวไวมากเลยไวมากเลย เอ้าอะไรอะพี่เบฟ อันนี้ไม่ใช่เอาลอง เก่งวันนี้มีไม่ต้องบอกเลยเหรอลูกมีไม่ต้องสอนเลยเหรอ ฮะ เก่งจังเลยค่ะ เออสไลด์ออกมาสิลูกถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สไลด์ออกมาสไลด์ออกมา อ่านั่นแหละอามีมีปิดให้หน่อย
โอ้ย ไอ้ลูกชายโอ้ยแค่นี้มีมันกระจอกมันธรรมดามากเลยนะ
พี่เบฟ
มันธรรมดามากเลยอ่ะว้ายอย่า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  อย่าอย่าพี่ว่ามาเข้าไป พี่ว่าเข้าไป พี่บอมเร็ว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  จบกัน แล้วเราจะจับเวลาได้ไงอ่ะทีเนี้ย พี่โพอย่ามามั่วพี่โพกินไปแล้วไง ไม่ได้อ่ะจับเวลาไม่ได้แล้วอ่ะ อืมเอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอารู้รู้ครับรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วมีรู้แล้วมีรู้แล้วว่าของหนูมีรู้แล้วว่า มีมีรู้ว่าของหนูครับโอเคโอเคโอเคมีรู้ว่าของหนูหนูเล่นอยู่นะลูกนะ รอก่อนนะคะรอก่อนนะลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกันนะลูกนะ ไม่เอาไม่เอาเราเป็นพี่น้องกันอ่ะอ่ะอ่ะ พี่บอมอุ้มไปเลย เราไม่เราไม่ขู่แบบนี้ค่ะ
โอ้
โอเคมีเข้าใจมีเข้าใจอ่ะ อ่ะหนูเล่นต่ออ่ะหนูเล่นต่อ
ไปเล่นต่อเดี๋ยวจับเวลาเดี๋ยวจับเวลาต่อ
อ่ะหนูเล่นต่อหนูเล่นต่อ ทั้งหมดได้ยังไหน นี่ไงคะนี่ตุ๊ตุ๊นี่ไงคะ นี่ไงคะเออ โอ้มีขอโทษนะคะมีขอโทษ อ่ะเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ไหน เปิดยังไงเปิ ปิดยังไงลูก เปิดยังไง หนูดันออกมาสิคะ หนูดันออกมา นี่ไง นี่ไง มีปิดฝาให้ ไม่ใช่เอ้ย มีปิดฝาให้ นี่ไง นี่ไง เออเก่ง เก่งมากลูก เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ แล้วไงต่อ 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 ตรงนี้มันเปิดยังไงครับ เปิดยังไงครับ ตูครับ ตูครับ นี่นี่นี่ตู เปิดอันนี้ลูก เปิด เปิด หนูเปิดอันนี้สิคะ อันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ เอ๊ะ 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 มันเอาออกยังไงนะ <laughs> เก่ง
อุ้ยอุ้ยสไลด์ได้แล้ว อีกฝั่งลูกปิดให้หน่อย
ปิดฝาสิลูกปิดฝา เก่งครับ เก่ง เออ มันแค่นี้มันง่ายๆ มีต้องหาอะไรที่มันยากกว่านี้มาให้ตูเล่นนะ
ดูท่า
มันนี้มันธรรมดา
ดูท่า
มันธรรมดา ฮะ ไหนมีอีกไหมเดี๋ยวมีดูให้ก่อน มีอีกไหมนี่ มีอีกไหม ตู้ ตู้ครับ นี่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 ไง นี่ไง ตู้ตู้ ตู้ตู้ อื
หืมหืม
ม
หนูไม่นั่งดีๆอะลูก
ไหนหมด หมดหรือยังอะลุงหมด ทำไมหนูไม่นั่งดีๆอะคะ แล้วหนู <laughs> โอ้ยขี้เกียจขี้เกียจใช่ไหม หมดยังนะหมดยังครับ
ไหนมีเช็คสิ
หมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับ เออเออหยุดเวลา หยุดเวลา หยุดเวลา
โอเค เดี๋ยวของตูเดี๋ยวเราจะมานับเวลากันใหม่นะ เพราะเมื่อกี้ มีฝูงซอมบี้หลุดออกมา
นั่ง นั่ง โอเค แล้วเราเริ่มใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้จับเวลาไม่ได้อะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ตู้ อันนี้ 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 เอาออกมายังไง เอาออกมายังไง เอาออกมายังไงลูก เลื่อนสิครับ เลื่อน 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 เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้
สุดท้ายลูก สุดท้ายลูก
เอายังไง ยังไง ดันออกมาสิครับ ดันออกมาสิครับ
ปิดฝาให้หน่อยครับ
เอาปิดฝา ไม่ใช่ หนูต้องดัน มันไม่ใช่ มันไม่ <laughs> หยุด หยุด ได้กี่นาที
สามนาทีสามสิบห้าวินาที
โอ้ เก่งมากเลย ไอ้อ้วน อืม หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ ตู หมดแล้ว
ไหนอะโตดูหน้าหน่อยแล้ว
ไหนบอกสิ บอกสิ โอเคว่าไงว่าไงโอ้แค่นี้มันกระจอกมากเลยมีหาอันที่ยากๆกว่านี้มาให้ตูเล่นหน่อยได้ไหมครับอืออืออันนี้มันง่ายไป อืม ไปไปไป พอแล้วลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งนั่งยังไงลูกโอเครอนะคะ หนึ่งสองพร้อมยังสามเริ่มเอาหาหา หายังไงหายังไง มันอยู่ตรงไหนนะไอ้พี่ดิวว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละมันได้กลิ่นนะแต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วมันเอาออกยังไงหนูต้องเอาสีขาวออกก่อนค่ะ หนูต้องเอาสีขาวออกก่อนพี่ดิฟ
อื้อหือ
พี่ดิฟเอางี้เอามาโอ้เอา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  โอเค รู้แล้วนะว่าต้องเอาสีขาวออกก่อนใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
จมูกดันไหมลูกอืม
โอ้ เก่ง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  อันไหนอีกอันไหนเอาสีขาวออกก่อนลูกไม่งั้นหนูจะทำสีแดงไม่ได้ไง เอาสีขาวออกก่อน
อ่าอ่า
สีขาวลูก
แค่นั้นแหละนั่นแหละ
สีขาว
มีช่วยหน่อย สีขาวมันเปิดแล้วหยิบออกให้หน่อย
โอเคโอเคโอเคเก่งเก่งพี่ดิฟเก่งค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้เก่ง เก่ง แล้วยังไงดันโอ้เก่งเก่งเก่งมาก โอ้พี่ดิฟเก่งนะเนี่ยโอ้แล้วพี่ดิฟก็ว่ามันก็ง่ายๆอ่ะมันก็ไม่ได้ยากหรอกไอ้แบบเนี้ยมันธรรมดามากอ่ะ
โอ้โห
มันมันก็แค่หาหาแล้วมันเอาสีขาวออกสิคะ เอาสีขาวออกสีขาวออกยังไง สีขาวออกยังไง พี่ดิฟเอาสีขาวออกหรือยัง เอาสีขาวออกยังไงลูก สีขาวออกยังไงคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเอาออกเอาออกอ่าเออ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 โอเคโอเคโอเค เก่งอันนี้หมดแล้วนะหมดแล้วนะนี่นี่นี่พี่ดิฟ พี่ดิฟ ดมดมที่ดมที่ ดมที่มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วมันอยู่ในนี้แต่ว่าต้องเอาสีขาวออกก่อนใช่ไหมคะ เอาสีขาวออกก่อนยังไงคะ เอาสีขาวออกไว้ลูกโอ้เก่งเก่งโอเคโอเคโอเค อันนี้ได้ยังอันนี้ก็ได้แล้วอันนี้ได้แล้วโอเคเหลือแค่อันนี้ลูกเร็วๆ โอเคโอเค เก่งเก่งเก่งอ่าเก่ง โอ้ ง่ายๆอ่ะพี่ดิบก็ว่าง่ายๆอ่ะโอ้เก่ง
อืม
แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อมันเลื่อนยังไงคะ มันเลื่อนยังไงคะ ไม่ใช่ค่ะมัน
เฮ้ย
พี่ดิฟ พี่ดิฟ มันเปิดแล้วไงพี่ดิฟ พี่ดิฟ ยังไงพี่ดิฟ พี่ดิฟ
นี่นี่จะเปิดฝั่งนู้นก่อน
อ๋อ โอเค โอเค มีไม่ต้องบอกหรอก มีไม่ต้องสอน นี่นี่พี่ดิฟ พี่ดิฟมันยังไม่หมด ไม่ต้องสอนหรอกหมดยังคะ นี่นี่นี่ อันนี้เอาออกไงลูก อันนี้เอาออกยังไง นี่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  ข้างนี้ลูก
อือหือ
นี่โอเก่ง
สุดท้าย
ข้างนี้ last one last one
ตอนนี้สามนาทีแล้ว
พี่ดิฟ พี่ดิฟนี่ไงเมื่อกี้นะ
แล้ว
เมื่อกี้นะเอาหมดยังคะ หมดยัง หมดยัง หมดแล้วหยุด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  ได้เท่าไหร่
โอ้ โหให้รีบสามนาทีห้าวินาที
โอ้โห เร็วสุดเลยอะลูก โอ้ สมกับความเป็นตะกะของหนูจริงๆเลย ฮะฮะไอ้ปลาหมึก ไอ้ปลาหมึก โอ้เก่ง นั่งลงขอมือด้วยอะขอมือด้วยอะขอมืออีก ขอมืออีก นั่งก่อน นั่งก่อน โอ้น้ำลายร่วง
น้ำลายเยอะมาก
โอเค โอเค รู้แล้วว่าอยากเล่น โอ้ยน้ำลายร่วงอ่ะนะหนึ่งสองเริ่ม เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ พี่เวฟหาแป๊บนึงก่อนนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ตรงไหนนะ พี่เวฟ ทำไมหนูเรียบร้อยอย่างนั้นนะลูก มันจะหาเจอไหมเนี่ย
ช่วยใบ้หน่อยว่าต้องเริ่มยังไงช่วยใบ้หน่อย
เท้าเขี่ยดิเออเอาอันนี้นี่นี่พี่เวฟหนูต้องอย่างนี้ก่อน เอาอันนี้ออกมา เออ เอาออกมา อัน อันที่แค่ออกออกอันให้ พี่เวฟนี่ไง
พี่แคร์เอาอาหารใครมาให้เนี่ย
พี่เวฟ อ๋อ แล้วก็หนูเรียบร้อยเกินไปอ่ะ หนูไม่ตะกะมันก็ช้าลูกใช่ไหมคะ ไม่เหมือนน้องหรอก โอ้เก่งเก่งเก่ง อันนี้มันเปิดได้นะ มันเปิดยังไง
ก็ถ้าจะดันก็ปล่อยเคสดันไปก่อน
อ๋อเก่งเก่งเก่ง เก่งค่ะ เก่ง
เดี๋ยวอย่านั่งนี่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เมื่อย
มันเลื่อนได้นะ มันเลื่อนได้นะ มันเลื่อนยังไง มันเลื่อนยังไง มันเลื่อน มันเลื่อนได้นะ นี่นี่นี่พี่เบฟ พี่เบฟ
เอาเท้าเขี่ยลูกเบบเอาเท้าเขี่ย
เออ เอาเท้าเขี่ยไปค่ะ อันนี้มันต้องเอาอันนี้ออกมาก่อน เนี้ย เออ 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 โอ้ หนูเรียบร้อยเกิน มันสู้น้องๆไม่ได้หรอกน้องเขาตะกะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เออ เออ ใช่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  ใช่แบบนั้นลูก แบบนั้นเดี๋ยวพี่แคทช่วย อ่า อ่า ใช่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  ใช่ แบบนั้น แบบนั้น แบบนั้นเก่ง แบบนั้น ไงต่อไงต่อ มันเลื่อนมันมีตรงนี้ด้วยนะ เออ โอ้โหหนูนี่เรียบร้อยสุดๆนะลูกเอ้ย แล้วไงต่อคะไงเอานี้ออกไหม เอาออกเอาออกเอาออกสิเอาออก เออ เอาออกอันนี้กินยัง อ๋อ อันนี้ลูก อืม <laughs> เอาสีขาวออกอะลูกเออใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อย่างนั้นอย่างนั้น มันต้องจะดันทางไหนอะลูกทางนี้ป่ะ ทางนี้ป่ะพี่เวฟทางนี้ ทางนี้ป่ะ อืม โอเคโอเค เนี่ยมันยังไม่หมดนะลูก อันนี้กินยังกินแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย เปิดยังไงหนูดันสิลูกหนูเลื่อนสิลูกเออเก่งมากเก่งแบบนั้น ใช่แล้วลูกแบบนั้นทำแบบนั้น
เอาเท้าเขี่ยลูกเบ๊บเอาเท้าเขี่ย
อันนี้อันนี้ไปแล้วไงคะอันนี้พี่เบสนี่
อืม จะเปิดอันนู้น
อันนี้ไม่อันนี้กินไปแล้ว
ยังไม่ได้เปิด
กินไปแล้ว อันนี้ลูกอันนี้ลูก อันนี้อันนี้ เนี่ยเนี่ยนี่พี่เบฟ พี่เบฟนี่ นี่ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไงคะอยู่นี่ไงคะ อันนี้กินยัง อันนี้ลูกดันยังไงเออเก่งเก่ง หมดยัง หมดยังเหลืออันไหนเหลืออันไหนคะ เก่ง หมดแล้วยัง อันนี้ยังอันนี้ยังสองอันนี้ลูกสองอันนี้ อ๋อเก่ง อันนี้เปิดได้ยังอ่ะเปิดไปแล้วเหรอ อันนี้ถ้าไถยังไงคะไถโอ้ พี่เบมรู้เรื่องแล้วพี่เบมรู้เรื่องแล้วนะ พี่เบมเก่งแล้วนะ อันนี้ลูก
สุดท้าย
อันนี้ last one พี่เบฟ
เออเอาตีนช่วยเห็นไหม
อันนี้ค่ะอันนี้ นี่ไงลูก อันนี้อันนี้ ไม่ใช่นี่มันอยู่นี่พี่เบฟ พี่เบฟ นี่พี่เบฟ ทำไมจะไปเอาแต่อันนั้นแล้วลูก พี่เบฟ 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 พี่เบฟนี่
เว็บ
หยุด ได้กี่นาที
ห้านาที
โอ้โห เรียบร้อยเกินไปสู้น้องไม่ได้ สู้น้องไม่ได้เลย หนูเรียบร้อยเกินไปลูกผลนะคะสรุปก็คือ พี่ดิบชนะ เย้ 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 ที่สองคือใครตูตูป่ะ
ที่สองเป็นพี่ล่า
อ้าวที่สองคือพี่ล่าเย้ ที่สามอ่ะ
เวลาเฉียดฉิวกับข้าวตูมากๆ
ที่สามอ่ะข้าวตูไหนตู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 
แต่ตูตูจะได้รับความช่วยเหลือจากหมีน้อยหน่อย
ตูตู อ๋อตูตูเก่งอ๋อตูตูเก่งนะคะ
หมีหมีแทบไม่ช่วยตูเลย
อืมท่านไม่ได้ช่วยเลยท่านไม่ได้ช่วยเลย
เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ มีแต่อะไร
ฮะ แล้วใครอีกคนสุดท้ายเจ้าโพ
โพลารี่
เอายังยังเจ้าโพอ้า อ้า แล้วก็พี่เบฟใช่ไหมคะ พี่เบฟเรียบร้อยไงพี่เบฟว่าสู้น้องไม่ได้แล้วลูกนะ พี่เบฟเรียบร้อยเกินไปนะอืมเก่งนะลูกเก่งนะ
ติดได้ยินเสียงคน
เก่งทุกตัวอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ